เอาน้ำเอาน้ำออก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อากาศดีนะคะ
มามาดู เลาะน้ำ
มาดูป้าพัดทำอะไร
เลาะน้ำเลาะน้ำอัน นี่เอาน้ำออก
เขาเสียไปกินกับซุปหน่อไม้ไว้สั่นพี่น้อง
มีกรรไกรบ่ต้องเอากรรไกรมาค่ะเพราะพี่ว่าอัน
นี่เอา ต้นอันเออต้นเอียงก็
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่นะคะ ใครผู้ใดบ่เคยกินยอดแบล็คเบอร์รี่มาเมืองได้อมื้อนี้ยอดงามงามพี่น้องพุ่นน่ะ
ยอดอวบเป็นตาอัน
อวบแฮง เอาไปลวกบ่หรือกินสด
จักกินได้บ่ได้แต่ว่าบ่กล้ากินดอกต้องให้มีคนกินให้เบิ่งก่อน
ให้แซ่บนัวครัวหญิงนุชกินบ่
คือคือ
<laughs>
คือเห็ดในป่าน่ะเห็ดใน
ต้องมีคนกินดิ
เห็ดในสวนน่ะ
แต่หมากมันเรายังกินเด้
ออกงามงามแม้แต่ไผสิกล้ากินเนาะย้านน่ะเห็ดเบื่อแต่ว่าพี่ว่าเอาให้ผัวกิน
ให้ <laughs> เอาให้เพื่อลองก่อน
คันผัวบ่ตายก็เราบ่เฮ็ดไว้ถึงโต๊ะให้มันกินก่อน
<laughs> ผัวเป็นหนูลองยาติ
มื้อวานนี้ว่าสิพาอั่นพี่บอกว่าพี่โทรมาบอก I go I I take you go for walk เลาเฮ็ดได้บ่
ห้องๆ
เลาเห่าใส่โทรศัพท์
ปานหมาติ
พี่ว่า Darling I go to take you go for walk หมายถึงว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอแล้วเราไปเดินเล่นเนาะนะ
<laughs> ไปย่างติ
เออฉันเตรียมเชือกไว้แล้วว่าซั่นแล้วก็เห่าใส่โทรศัพท์
พาแต่ไปย่าง
หัวก็สิตาย
เลาก็มีอารมณ์เนาะอารมณ์เลย
โอ้พ่อใหญ่นี่มาเฮ็ดให้อยากหัวไหมเห่าใส่โทรศัพท์ฟุบฟุบฟุบว่าซั่น
<laughs>
หัวว่าซั่นพี่อะหัวซักอยู่
มื้อนี้มันร้อนหลายพี่น้องเอ้ยพากันไปไสบ่ได้นะคะอยู่หลังบ้าน
เบิ่งแหน่ยอดอวบยอดอ้วเป็นตา
เลาสิบอกอั่นหญิงนุชเอาอันนี้ไปกินกับซุปหน่อไม้ว่าซั้นนุชสิลอง
บ่แม่นหรอกเอาหนามมันออก
เอาน้ำมันออก
หนามมัน
มันสิปักเด็กน้อยบ่
หนามมันยามแก่นี่แข็งแท้ๆเดะแข็งแบบพี่
แม่นบ่ มาทางนี้ก็ได้มันย้อนแสง
พี่มักเฮ็ดซี้ล่ะคันคันพี่เห็นหนามกุหลาบนี่พี่สิ
แม่นบ่
สิเลาะออกเบิดเดะคันแข้วแบบแบบตอนตอนอ่อนๆนี่มันยังหยิกได้อยู่มันยังเอาเอานิ้วจิ้มออกแต่ว่าคัน
อ่อนๆน่ะติ ต้นของอันแบล็คเบอร์รี่นะคะ ข้างบนนี่ก็เป็นต้นบักแอปเปิลนะคะกำลังเป็นหน่วยน้อยเนาะจักหน่อยพาตำ
ยังนึกว่าต้นนี้ตำแซ่บบ่
แซ่บขนาดดองก็แซ่บ
มีอยู่ต้นหนึ่งเด้ออยู่หน้ากอบคอร์ดพี่สิพาไปเก็บ
ปีกายนี่ แม่นบ่
กรอบกรอบพี่ไปเก็บทุกปี
ไปเก็บนะเรา
บักแอปเปิลสาธารณะนี่ล่ะแซ่บอีหลีตั้งแต่กินมาเทิงกรอบเทิงแซ่บ
สาธารณะ เฮ็ดห่อเกลือไปเนาะเรามื้อหน้าเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง
เว้าแล้วก็อยาก
เนี่ย มันกำลังสิจ่อหมากน้อยนะคะ ต้นบ้านผู้อื่นนะนี่แล้วหัวหัวบ้านนุชน่ะ
พี่มีบักม่วงพี่อยากกินตำบักม่วงจังวะ
แหม
บ่ได้เอามานำ
มื้อหน้าถ้าหนูรู้ว่าพี่พัดจะมาเดี๋ยวหนูหาแนวมาตำสู่กิน
อืม
ส้มๆตำบักแอปเปิล
อยากจัง ตำบักหุ่งนั่นกินกับข้าวอันพวกตำอันส้มๆนี่กินเล่น
แม่น
เว้าแล้วก็อยาก
<laughs>
โทรศัพท์คนรวยเด้อนี่
โทรศัพท์คนรวยเป็นทรงนี้นะคะ
สั่นไหมเนาะสั่น นี่ ฮีฮีน้ำออก
แม่นบ่
คันแขวไหม น้ำมันเออ น้ำมันคมขนาดเลยนี่
ถ้ามันออกมาหลายหลายก็สิบ่ได้ฟันถิ้มบ่ นี่ถืกเด็กน้อย
ฟันถิ่มนั่นละ
เด็กน้อยสิแล่นตำ
หมากหมากอะหมากอันนี้หกอีหลีได้คันได้ขึ้นแล้วขึ้นเป็นป่าแบบ
แม่น ละแบล็กเบอร์รี่นะคะพู้นน่ะ เต็มมีแต่ป่าแบล็กเบอร์รี่หนามเห็นบ่
แต่หน่วยมันกินแซ่บ
เห็นหนามมันบ่ เจ็บขนาดเดะนี่ตำนี่ ปวดคือจั่งหนามบักเล็บแมวนี่
อืมคมขนาดนี้มันต้องกันกันอันน้อยๆหีออก พี่ พี่ตัดตั้งแต่โคนเพียนุชเบิ่ง
กรรไกรตัดใบตองหนูตอนนั้นหนูห่อขนมเมื่อวานก่อน
ตัดออกโลด คนมาตัดออกก็สิบ่ได้เจอน้ำเนี่ยเขาเอาน้ำออกอะตัดตอนมันยังอ่อนอยู่นี่ อันแก่แล้วโอ้ยคมขนาดเลย
พี่น้องเอ้ยจักรยานข้อยหาย
เฮ้ยหายหายอยู่
จักรยานเขาลักอะพี่พัดเขามาลักอยู่เรือนแล้วหนูบ่ได้ล็อก
เข้ามาหมดเพีย
อยู่อั่นอยู่หม้องเก็บของหั้นแหมหน้าบ้านนั่นน่ะ
โอ้คือมากาเนาะ
บัดนี้ พ่อปู่เลยเอาอันนี้มาให้ เอาอันนี้มาให้เก่าเก่านี่ล่ะเขาค่อยบ่ลักพะนะ
มันคือมาโอ้อันใหม่
แต่ว่าซื้ออั่นซื้อล้อมาใส่ใหม่เดะบัดนี้
อันใหม่บ่ที่หายน่ะ
อันใหม่หาย
โอ้ก็รอหูรอตามันเลยฮะ
บัดนี้อันเก่าเอาอันเก่ามาให้บัดนี้แต่ว่าเปลี่ยนล้อใหม่ ยกเครื่องใหม่เบิดนะคะ
มันมาสร้างกาลวงท้องงูเขียว
โอ๊ย งูเขียว <laughs> งูเขียวก็ไปจับฮอดบ้านพู้นแหล้วมื้อนั้นน่ะ
โอ้ได้แล้วมันบ่
ได้คืนคันหนึ่ง
ที่ที่ว่าที่ว่าอดัมไปตามเอานะ
ได้คืนคันหนึ่ง คันหนึ่งบ่ได้
บัดนี้มันมาเอาใหม่บ่
มันเอาสองเที่ย คันแรกน่ะบ่ได้คืน คันสองมันตามถึงบ้านได้คืน มันบ่ได้เอาไปขายต่อ
คือจำได้ละนุ
จำได้แหล้วเนาะ
มันอยู่แถวใดแถว
นี่อยู่วอเตอร์บีชนี่
เป็นผู้จังไดล่ะบักมันลักน่ะ
เป็นผู้เป็นตาย้านขี้ยาขี้ยาจักหน่อย
พวกขี้ยา
เขาพวกที่อยู่ในอั่นพวกตึกแคนโซรวมรวมกันแหม
พวกนี้มันก็แค่ลักแหล้วบ่ได้กล้าเฮ็ดหยังดอก
เออ อยู่ในบ้าน เอ่อ อยู่บ้านหลวงรวมรวมกันหั้นน่ะซุมขี้ยาหั้นน่ะ
มันเอาไปซื้อยาเนาะ
แม่น มันมีสายสืบบอกเขา
มันอยู่ทางไหนฮึแฟดอันทางเข้าสินเฮาเนี่ยแฟดของวัตบีดไปทางซอยใด
อยู่นี่ล่ะ หลังซอย ซอยซอยหลังพู้นทางพู้น
ไปทางพุ่นบ่
แม่น
มันก็มีทุกหม่องเนี่ยมันสิรวมกันอยู่
แม่น
หมู่บ้านพี่อยู่ก็รู้สึกสิมีอยู่หน่อยนึง อันแถวอันเข้าสินเฮานี่
เขาสิมีซุหมู่บ้านเนาะพวกนี้
เขาสิรวมอยู่กับพวก private ไอ้พวกนี้ โอ้ยไปตามเอาฮอดบ้านเลยเนาะเก่งว่าอดัม
ตามเอามันไปกับหมู่ตั่วหมู่ไปนำหลายหลายคน มื้อนี้ก็ได้คืนคันหนึ่งของน้องนุ่น
ยะ รู้จักอดัมหน่อยไปจ้ะ
ของน้องนุ่นคืนคันสีฟ้าของหนูบ่ได้คืน
สั่ง พ่อพ่อใหญ่ใหม่ซื้อซื้อซื้ออันใหม่ๆมาจอดไว้ตื่นมื้อเช้ามาล้อหาย <laughs> มาถอดเอาล้อใหม่ๆไปขาย
<laughs> ล้อหายติ อีหลีเดะซุมขี้ขโมยน่ะเอาฮอดล้อฮอดเรือนเอาเอาอานมันก็เอาเดะอานมันนั่นน่ะ
เอาล้อยัง นี่เบิดแล้วเห็นบ่นุชเกลี้ยงอ้อยห้อยปานหยังนี่เห็นบ่
ม่วน มื้อนี้นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ มาดูพี่พัด
พี่พัดมาตัดอัน
พี่พัดตัดอั่นหนาม
ตัดน้ำแบบ แบล็คเบอร์รี่
เอาอย่ามันตำลูกตำหลานแล้วว่าน่ะ
อืดเวียก
นี่ตามลูกตามหลานเนาะ ยอดอันนี้ก็เป็นได้กินกับซุปหน่อไม้แซ่บแท้นี่
อีเดียอีเดีย
เขาเจ้ากินดอกมันที่ประเทศอิหยังบุคนไทย
กินได้ก็กิน บางอย่างก็กินได้อยู่ แต่ว่าเราต้องมีผู้กินให้เบิ่งก่อน
แม่นบ่ โอ้ยยอดบักแบล็คเบอร์รี่น่ะมันก็สิกินได้แต่หมากมันยังได้เนาะ
แม่นอยู่พี่ว่าอาจสิได้อยู่ แต่ก็บ่แน่บางอย่างมันอาจสิเบื่อย้านนะ
คือยังต้นอันรูบาร์บเนาะ
บัดบัดดอกกุหลาบเขาพอคือกินล่ะฮึ
แม่นบ่
เขาชุบแป้งทอดเดะล่ะ
กุหลาบน่ะติ
พี่ว่าอดัมอย่าฟ้าวอ้อมรั้วซะก่อน เพราะว่าหม้องนี้งามอยู่บ่แคร์หรอก เพราะว่ามันเป็นการ์เด้น
เนาะอันบ่มีคนอยู่ดอกทาง
อืมบ่มีคน
ผู้เฒ่า
เขาเอิ้นที่หยังก็ที่ตาบอดนี่มันมันทางเข้าทางออกบ่
บ่มี อืม
เอาให้ขายให้อดัมซะในหม้องนี้
<laughs> เอาอยู่หั้นแหล้วถ้าบ่แพง
นี่นี่ต้นแอปเปิลมึงนี่นุช
หลายคือหยังนี่พี่พัด
อันอันสวนนี่มันเป็นของบ้านหลังใดหึ
หลังนี้แล้วนี่หลังหลังนี้
หลังนี้บ่
ยาวขึ้นไปเทิงถนนใหญ่
บ่แม่นหลังนี้บ่
บ่หลังนี้มีเท่านั้นน่ะ
ติ
หลังนี้เพิ่นขายให้หนูแล้วนั่นเด้ การ์เด้นเพิ่นน่ะ
ติ
หนูซื้อการ์เด้นเพิ่นนั่นแล้ว <laughs>
หยังน้อมันเนี่ย
ข้างหลังขายกันแล้วนะคะ
ถอดอันนั้นให้แหน่
สำหรับแซ่บนัวครัวหญิงนุชวันนี้นะคะบ่มีหยังหลาย ไม่มีอะไรเยอะนะคะ หาอิหยังมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าหญิงนุชจะมากินตำซั่วให้เบิ่ง อากาศแดดดีๆจั่งซี้กินตำซั่วนะคะพี่น้อง มื้ออื่นนะคะ ตำซั่วข้าวปุ้นเนาะ
มื้อซาร่าก็สิมาซาร่าแต่ว่าพี่ถามว่าเดี๋ยวถามน้านุชเบิ่งก่อนเลาว่างบ่คันบ่ว่างก็ไปบ้านแม่ก็ได้
อันใด
มื้ออื่นมันสิมาอยู่เพราะว่าที่แรกนึกว่าแฟนเฮ็ดงาน
โอ้มื้ออื่น อืม
นึกนึกว่าแฟนได้หยุดบ่ได้หยุด
<coughs> Sorry อย่าลืมกด Subscribe ให้แซ่บนัวครัวหญิงนุชด้วยนะคะทุกคน
สับตะไคร้ใบบักกูด
พี่พัชสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า อย่าลืมสับตะไคร้ใส่หยังเกาะใบบักกูดปลาแดก
<laughs>
แซ่บปานหยัง
สวัสดีค่ะทุกคน